ว่าจะเก็บหายก็ได้
สบายดีพี่น้องสวัสดี มื้อนี้วันยังแบงค์ มื้อนี้วันยัง
เดี๋ยว
แป๊บเดียว
จันทร์อังคารพุธวันนี้วันพุธ
มันพูดโอ้ยไล่นิ้วมืออีก
เอา
ไฟไหม้อานางก็มา
เก็บผักบ่
อ่ะพอทานเจ้าเนี่ยลูก
ฮะ
มาอยู่บ้านอาโมงนี่ม่วนอยู่
มวน
อยู่ได้อยู่
ได้
ฮะ อยู่ได้
เขาเฮียนะ
บ่เจ้าเจ้าคิดว่าเจ้าอยู่ได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่
สบายบ่
สบายอยู่
เออ ถามมานั่งดูฮะ ฮะ อย่าถามนะตอบไหม ให้หมดมันอยู่ปากซอง
จัก
จาก <laughs> ก็อยู่ปากซองหมดแล้วนะมันมีหมูเนาะ อันนี้สองใบลูกสามนะ มันมีสามใบบ่ได้ตัวตัวข้างนั่นก็มี
สองใบทำยังไง
เออสามใหญ่บ่
แม่น เป็นไปซักผ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาลิพักพี่น้องเอ้ยมาลิพักนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสวัสดี อยู่ฮอดบ้านอโมงเด้อพี่น้องบัดนี้ มาลิพักกันมานั่งเลย ทักทายกล้องนั่ง
สบายดีพี่น้อง ตัวนี้นะฮะกะหรี่มีสาวนี่ช่วงนั้น
อ๋อสบายดี
หลีไปขั้นสมมันได้ขั้นเลยสม
นั่นเลย
พักบัวแล่เลยเด้ โอ้ยมันจะสิเป็นแหละ กินได้เลยละ
ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากกินผักดองพี่น้อง มาหาแม่เตียงเด้อพี่น้องเด้อ แม่เตียงให้กินฟรีนะไม่เสียเงินดอก บางคนปฏิว่าถามเจ้าถามแม่เตียงแล้วบ่โอ้ย บ่ต้องถามกันเลยพี่น้อง ไก่หู ไก่หูใจแม่เตียงเนาะ ของสำนี่เพิ่นบ่ให้ซื้อให้แลกดอก ได้อยากก็มากินบ่ได้อยากก็มาขอ
นี่พักอันนี้ก็ แกงเขียดอยู่ พักตังคม
ขอหรอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ขี้ถี่ดอกเรื่องกินเรื่อง ให้ซ้ำบ่ได้ซื้อบ่ได้แลกนี่นะ ได้อยากก็มาเอาเนาะ บางคนก็ถามเนาะอัน ให้ให้แม่เตียงให้ เลี้ยง auto แต่น้อยๆนะ บางคนก็ถามว่า ให้เล่าเดือนเดือนเท่าใดเหรอ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้ดอกพี่น้องเอ้ย เงินค้ำนะ เพิ่นเลี้ยงให้ซื่อเพิ่นบ่ได้แบบสิฟังคนวางเงินวางคำนำลูกนำเต้าดอก แต่เพิ่นบ่ได้หวังเนาะแต่เฮามีเฮาให้เฮายืนเนาะแบบถึงก็ถึงว่าเฮาสิให้บ่หลายแต่เฮาก็ให้ด้วยใจนั่นแหละพี่น้อง เล็กๆน้อยๆเนาะสี่ห้าร้อย อ่าหรือว่าสองแสนแสนหนึ่งสองแสน ไปกีบได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นแสนบาทเด้ <laughs> ก็สิว่าโอ้สองแสนบ่ซะ ก็หลายแล้วเนาะ ขนาดตัวเองไก่ยังสิบ่รอดแหล้วพี่น้องเอ้ย จักสิไปฮอดไสนี่กันแล้วพี่น้อง ไก่ก็เดาเรื่องนี่ คันบ่มีเงินแล้วก็ผิดกันทะเลาะกันเนาะ หลายๆคู่ก็เป็นคือกันอยู่บ่พี่น้อง ส่วนหลายส่วนใหญ่เนาะก็สิผิดกันญ้อน อ่าบ่มีเงินหั้นแหละเรื่องเงินแหละมาอันดับหนึ่ง แต่ถ้าอยู่บ้านนอกบ้านนานี่ บ่มีปัญหาพี่น้องเงิน เรื่องเงินบ่แม่นเรื่องปัญหา อยู่บ้านนอกนี่เพราะว่าเรา เรากินเราอยู่กับ อ่าตามมีตามเกิดเนาะ ถามว่าแซมมี่กับแบงค์กันชินบ่เนาะที่มา อยู่นำวงนี่อยู่บ้านนี่ ก็ยังบ่ชินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นยังบ่มีหมู่เนาะ
อยู่ไปโดนๆมีแล้ว
อืมอยู่ไปโดนๆพุ่นแหละจั่งสิได้มีหมู่กัน ส่วนเด็กน้อยน่ะบ่ คันมีหมู่น่ะอยู่พี่ม่วนกว่าเด้พี่น้องเอ้ย เพราะเขาเล่นแบบอิสระกว่าเนี่ยแบบมันแบบ บ่ได้ใช้เงินนะส่วนหลายเนาะมันมันบ่มีแบบ อ่าหลอดแนวหลอดตาหลอดใจเขาเนาะ มันอยู่บ้านนอกบ้านนาเห็นแต่งัวแต่ควายเนาะ หมูหมาเป็ดไก่หั้นแหละพี่น้อง
บ่พอบ่ ได้อีกบ่
เอาหมู่ก็เมื่อเลย ตอนแรกกูคิดว่ามันเมื่ออั่นสัมภาษณ์บัตรเนี่ย
บ่เมื่อเฮ็ดเฮือน
อืม
พอได้เงินใช้
เมื่อรับจ้างพี่น้องเอ้ย มามุงกันเมื่อรับจ้างเขา
ทำตามบัตรออกก็ไปกรุงเทพ
บัตรออกก็ไปกรุงเทพบัดนี้
จักว่าเราสิไปก่อนจัก
หมอแม็กก็ เสียบัตรไว้ก็ยัง ท่า หาเงินก่อนพี่น้องอะ เพิ่นว่าสิท่าเงินยืมเงินนำเอาสิงเนาะ เอาสิงก็ ลงไปกรุงเทพก็ยังบ่ได้เงินพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ลงไปนี่ฝากเงินมาให้อีแม่ฮอดเท่าใดฮอดห้าพันบาทอยู่บ่ บ่าวสิงห์นี่ก็ เพราะว่ามันลูกค้ามันบ่มีพี่น้องเพราะว่าเราเป็น อ่าร้านอาหารเนาะร้านบริการเนาะแบบลูกค้าบ่มีนี่ มันก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าเงินเดือนเราได้ถูกพี่น้อง เงินเดือนนี่กินก็สิบ่พอเนาะเดือนหนึ่งก็เท่าใด สี่ห้าพันบาทพี่น้อง กินอยู่กับตัวเองเนาะสี่ห้าพันบาทนี่ เฉพาะกินอยู่นี่ก็เบิดแล้วพี่น้อง มีแต่เพิ่นอาศัยเอาเงินทิปเนาะอ่า ได้ทิปเนาะ โฮมเอาเนาะ ผู้บางหม้องบางคนก็ได้ทิปน่ะก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย จั่งว่าบ่าวสิงห์เลาจั่งไปเฮ็ด ร้านอาหารเกี่ยวกับอ่าพวกอ่าบริการอั่น รินเหล้าเนาะเทเหล้าชงเหล้าชงเบียร์นี่แหละให้ลูกค้า ได้เงินมื้อใดก็ เอาแม็กเลาก็สิเฮ็ดบัตรเนาะ เฮ็ดบัตรแล้วก็ไปกรุงเทพ จักสิไปฮอดไสบ่แม็กก็ทันละเคยไปจักเทื่อกรุงเทพ อยู่บ่ได้แล้วเนาะ ตั้งแต่ไกลพู้นแหล้วลูกแม่เตียงนี่เนาะต้องดิ้นรนด้วยตัวเองพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาหาเงินได้ก็ต้อง แบบ อยากได้อิหยังก็ต้องเอ่อดิ้นรนเอาหั้นเนาะเพราะว่าพ่อแม่เราก็บ่ได้มีมาแต่เกิดเนาะ เราบ่ต้องไปคิดไปโทษพ่อแม่เนาะที่บ่มีหยังให้เรา เราเกิดมาเป็นคนนี่ก็ดีแล้วพี่น้อง สองมือสองตีนเรามีเนาะ เราอยากได้หยังเราก็สร้างเอาบัดนี้ ค่อยอดค่อยทนเอาบัดนี้ บ่ต้องคิด โทษพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้ออ่าวัยรุ่นเนาะ เยาวชนเนาะกำลังขึ้นใหม่ก็บ่ต้องโทษเด้อพี่น้องเด้อ น้องๆที่กำลังห้าวกำลังฮึนเนาะ อย่าคิดโทษพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้เราเกิดมานี่ก็บุญหัวโขเราแล้ว มีแต่ซุมเจ้าอยากได้หยังก็ อันนั้น ให้ตั้งใจ อ่าเฮ็ดความดีเนาะ แล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ก็อ่าตั้งใจเฮ็ดเวียก เฮ็ดงานเนาะ เก็บเทื่อเล็กเทื่อน้อยมันก็ได้ ส่วนลิ้นส่วนกินสังคมบ่ ก็มีได้เนาะ อันนี้สิบอกสิบอกแต่วัยรุ่นเนาะอ่าขึ้นใหม่เด้อส่วนเอื้อยอ้ายหรือว่าพ่อแม่เนาะ ไก่บ่ได้บอกบ่ได้สอนเด้อไก่บ่กล้าดอก ถ้าคิดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สิบอกน้องๆเนาะที่เบิ่งไก่คลิปไก่เนาะมันก็มี อ่าหลายคนเนาะที่เบิ่งคลิปไก่เนาะว่ารุ่นน้องรุ่นอ้ายหรือว่ารุ่น พ่อรุ่นแม่เนาะหรือว่าอ่ารุ่นเพื่อนหมู่เพื่อนเนาะ ก็เบิ่งเนาะคลิปไก่เนาะ มัน จั่งใดก็ ให้สู้ๆเนาะให้กำลังใจทุกคนแหละ ผู้บางคนก็อ่ามีพ่อแม่อ่า ปูทางไว้ให้หรือว่าเพิ่นมีแบบธุรกิจหรือว่าหน้าที่การงานที่ดีมาก่อนเนาะมันก็แต่ปู่แต่ย่ามันก็ มันก็มีเนาะพี่น้องบัดนี้มันก็แบบมันก็บ่ได้ยากเนาะ เราอยากเฮ็ดหยังทำหยังมันก็ง่าย คือเราคือไก่นี่เออพอละ
พอบ่
คือไก่นี่โอ้ย
ไปเก็บผักเลย
หนักพี่น้องเอ้ย เพื่อสิใหญ่เป็นคนได้ ก็สาหัสเดะแต่ พอแล้วพี่น้องได้ส่ำนี้ แต่ก่อนไก่แฮ่ก็แบบ คนแบบน้อยๆพี่น้องง่ายๆบ่ได้ใหญ่เดะ คนเตี้ยตึกป๊อก น้อยๆเนาะจนคิดว่าสิบ่ใหญ่พู้นแหละ หมู่เพื่อนป้าลุงคิดว่าไก่สิบ่ใหญ่พู้นเดะ เพราะว่าไก่น้อย ไก่รั้งเนาะไก่เฮ็ดเวียกแต่น้อย แบกหามเนาะ ตักข้าวตักน้ำ หาบข้าวหาบน้ำเนาะยามไร่ยามนาก็ แต่กี้ผัดบ่มีอันนั้นเนาะสมัยไก่ อ่าขึ้นใหม่นั่นก็บ่มีอั่นน้ำประปาบ่มีน้ำอ่าบาดาลเดะ มีแต่ ใช้ก๊อกสูบโยกเอาเนาะก๊อกก็ก๊อกแบบโบราณน่ะ ซุมื้อนี้เด็กน้อยซุมื้อนี้คือสิบ่เคยเห็นดอกพี่น้องเพราะว่าอ่าไกลไปแถวนี้แถวบ้านไก่นี่บ่มีแล้วบ่เห็นแล้ว ใช้ก๊อกสูบน้ำโยกน้ำเอาแล้วก็หาบ มีไม้คานสองอันนี่แหละ แบบนี้แหละ ไม้คานสองอัน ใส่ ก็หาบ บ่สิไข้บ่ ใส่แบกใส่หามเอาสิเว้าพี่น้องเอ้ย จนอ่าบ่าแดงพู้นแหละคันไปหาน้ำสางมากินก็ ปู้ อยู่สางพู้น ผาเขื่อนอัน บ่าวบอยไปพู้นพี่น้อง ไกลไกลพู้นหาเพื่อสิฮอดอะต้องพักสองสามเทื่อพู้นจั่งฮอดเรือนเนาะ โอ้ยความลำบากสิเว้าบ่ เว้าให้ อ่าวัยรุ่นเยาวชนรุ่นใหม่เด้อนี่ฟังเด้อ ส่วนอัน เอื้อยอ้ายหรือพ่อแม่เพิ่นแฮ่งแต่ทุกข์กว่าเรา บ่จักเว้าพี่น้องเอ้ยไก่เพิ่นเล่าให้เราฟัง บ่มีดอกเพิ่นสิก่อเรื่องอันเล่าขึ้นมาได้เนาะถ้าบ่เห็นบ่มีความมูลความจริงมันมันเว้าหยังบ่ได้ดอก แม่งเรื่องเรื่องจริงพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้สิลาลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขสุคนเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเนาะ ที่อ่ายังคิดฮอดคิดถึงเบิ่งแยงเนาะอ่าคลิปไก่เนาะ เบิดซุหม้องซุบ่อน ที่รักและเคารพทุกหม้องซุบ่อนเด้อ เจริญก้าวหน้า ขอให้ทุกท่านจง มีแต่ความเจริญ สบายดี